นี่ยังเรียกทาวน์โฮมได้อยู่ไหมอะเพราะเหมือนบ้านเดี่ยวเลย กับ Malintown สมุทรสาคร ทาวน์โฮมที่ให้พื้นที่ใช้สอยมากถึง 130 ตารางเมตร จอดรถได้ถึง 2 คัน ให้ความเป็นส่วนตัวสูง เพราะข้างบ้านไม่ติดกัน ภายในซอยมีเพียง 10 หลังเท่านั้น เริ่มกันที่ส่วนกลางก่อนเลยค่ะ โครงการให้ทั้งฟิตเนสสระว่ายน้ำและสวนสาธารณะที่ใช้พื้นที่ร่วมกันได้อย่างลงตัว ตัวบ้านมาพร้อมฟังก์ชัน 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ บริเวณข้างบ้านสามารถทำเป็นมุมพักผ่อนเล็กๆ แถมยังมีห้องนอนวิวสวนให้อีกหนึ่งห้อง หรือจะปรับเปลี่ยนเป็นห้องทำงานแบบนี้ก็ได้ค่ะ ห้องนั่งเล่นยังจัดพื้นที่ได้อย่างเป็นระเบียบ เชื่อมกับโซน dining ที่วางโต๊ะยาวจัดที่นั่งได้ถึง 6 ที่เลยค่ะ มีเคาน์เตอร์ครัวอยู่ด้านข้าง ไม่ว่าจะทานอาหารหรือทำอาหารเองก็สะดวกสุดๆ ด้านหลังบ้านเขาลงเสาเข็มรองรับการต่อเติมไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ที่ชั้น 2 จะมีอีก 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ โดยไฮไลท์จะเป็นห้อง Master Bedroom ขนาดกว้าง ที่มี Walk-in Closet และห้องน้ำในตัว ยังมีอีก 2 ห้องนอนที่สามารถปรับเปลี่ยนฟังก์ชันตามผู้อยู่ได้เลย เพราะมีห้องน้ำแบบ sharing ให้อีก 1 ห้องค่ะ ราคาเริ่มต้นเพียง 3.2 ล้านบาทเท่านั้น ราคาดีแบบนี้รอช้าไม่ได้แล้ว ต้องที่ Malintown สมุทรสาครค่ะ